สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวขุนพลคนมักถ่ายครับพี่น้อง มื้อนี้ฮอดฤดูกาลไถไร่ไถนา มื้อนี้พาพี่น้องเข้ามาเปลี่ยนผานนะครับ จะสังเกตได้ว่าผานมันไปแล้วนะครับมันจีกมันชำรุดเบิดนะครับพี่น้องเราก็ต้องมาเปลี่ยน ครับสองผานนี่นะครับ สำหรับขั้นตอนการเปลี่ยนก็คือ เราต้อง เอาน็อตนะครับที่ห้อยตุ๊กตาอยู่ ทางหน้านี่สองตัวนะครับขันออกนะครับ ขันออกแล้วก็ น็อตสองตัวที่จับอยู่ตุ๊กตาหลังนะครับ สองตัวก็ขันออกนะครับ บาดนี้เราก็ ยกหางขึ้น ครับพี่น้อง ก็ค่อยๆยกหางขึ้นนะครับพี่น้อง น็อตตัวนี้ออกต้อม คือแน่นเลย เอาทิ้งไปหันละมองใกล้ๆมองสิคันนั่นล่ะ เปลี่ยนสองใบเลยนะครับ ครับยก เลย ทีนี้เราก็ขันฝาตัวนี้นะครับออก มันจะมีน็อต ล็อกอยู่ข้างในนะครับ ขันออก ไม่ค่อยแน่นปานใดตัวนี้ บ่ได้ล็อกประจัก นี่นะครับขันออก เบิ่งปิ่นล็อกเบิ่งปิ่นล็อกอยู่หม้องใด ค่อยๆลูบเบิ่ง ครีมอยู่พุ่นอยู่ในกล่องเครื่องมือ นี่นะครับมันจะมีปิ่นล็อกนะครับพี่น้องมีปิ่นล็อกแล้วเราก็ ดึงปิ่นล็อกออกแล้วก็ คลายน็อตตัวเมียนี่ออกมานะครับ คลายน็อตตัวเมียตัวนี้ออกนะครับพี่น้อง แต่สิเฮ็ดยากแน่เพราะมันเลอะจระบีนะครับ สร้างก็บ่อยากจับปานใด มันสิมี น็อตตัวนี้ล่ะจับไว้ ล็อกไว้ มันสิมีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะครับจับไว้พี่ว่างพี่ ดึงตุ๊กตาออกมาเบิ่งรวมจังไดคือรวม อุ้ย อยากเป็น มันบ่ฮอดพี่เนาะมันอยู่นี่ คอออกมา นี่ละคอถ้วยนี่ออกมาก่อนนี่
สวยตัวนี้
ออกว่า แน่นจริงๆ
อันขึ้นเลยเนาะ เห็นไหม
แม่น ใส่ประแจเลื่อนนะครับค่ายน็อตตัวเมียตัวนี้ค่ายออกนะครับ ให้มันรวมๆ เบิ่งสภาพผานนะครับพี่น้อง จำเป็นต้องเปลี่ยนละครับพอหอดฤดูกาล ใบหนึ่งกับ1,250พี่น้องสองใบกับ2,000 2,500สามสิได้เงิน2,500ไถนาอยู่จักเท่าใดไหล ไถนาอยู่เป็น10ไร่ครับพี่น้อง นี่ครับ ขันค่ายฮะต้องขันตามเข็มนาฬิกาไปเลยนะ มันจังสิออก ขันเข่าเป็นขันออก ขันออกเป็นหมุนเข่าจังซี่นะ โอ้ตัวนี้คือสีแน่นแต่อันนี้ออกมาเลยบังคับมันออกมาเลย
เดี๋ยวโอ้โห
จับใส่มันเลย
อู้มันหนักกว่าขึ้น ขอรับ เอาออกกันเถอะเอาย่อพร้อมกันเลย อู้ขี้ดิน โอ้ยเจ๊มันเข่าส่งเลยเนาะ
ปืนโคก สภาพผู้ใดอยากได้เอาไปเฮ็ดกระจกมาเอาเด้อพี่น้องเด้อให้ฟรี
คนปานนี่ก็บ่พอเนาะ
เปลี่ยนแฉใหม่
เอามาปันใหม่ ลงเลย
ตัวนี้บ่ท่านเป็นหยังหย่อนแมันบ่
เปลี่ยนใหม่ๆอยู่สีพ่นโดบอยู่
บ่ต้องถอด เปลี่ยนเมื่อวานก่อน <laughs> จัดไปเช้านี้ว่าท่านได้เฮ็ดงานอยู่ 2,500 ครับพี่น้อง น้ำมันอีกเป็น 3,000
จิบจิบ
จิบจิบ
คนแข่งตะแกหล่นแล้ว
เงานะครับตาเงา22 นิ้ว
ว่าแต่มันสีเงา
นี่
1,250
บาทครับ
ราคานะครับแล้วแต่จะคุยกันได้
เอาใส่เบิดนั่นเนาะ
อ้าวมันคือเป็นเหลี่ยมๆครับ <laughs> มันบ่แม่นเราลอก กระดาษออกก็สิกลมให้เจ้าคือเก่าแล้ว
โอ
เจ้าขอ้งเราขาย
โอ้ยไปเจออายเขาแต่ไปค่ะ
ไปเล่นมุกของเขาอีกบ่
<laughs> ครับ เอาผานใหม่
หกไม่ใช่
ใบใหม่
หกอยู่ในโคก
ที่ซื้อมาล่าสุดไว้หลังสุดนะครับแต่ว่าใบนั่นคือเปลี่ยนเมื่อวานนี่นะครับพี่น้องเปลี่ยนเมื่อวาน
ง่ายขึ้นง่ายขึ้น ง่ายขึ้น
นี่คือแนวนี้
นะครับ ซุปกกลงไป
ตัวของตัวดูมันก็ใหญ่ขึ้นเนาะ
โอเค
เอ็ดนี่เขาหัว
ไถบ่เขาครับพี่น้องเพราะว่าทั้งหน้ามันไถบ่เขาทั้งหลังก็บ่เขานำนะครับยันทั้งหน้าเรื่อยๆ
มื้อนี้แล้วบัดมึงใส่เลี้ยงหาง
บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับเจ้าของหน้าก็ฟ้าวนะครับ
เอาคือเก่าฝนชุมแนวนี่
เพราะว่าไอ้คุณไปไถ ไม่ได้แถบพญโยไปไถ จักแล้วบอกแกกันว่ามันไปแหก
นะครับใส่เข้าไป
ไปมันบ่เข้าว่าซั่นหรือแหกของหมกนมบ่เข้า
เออ เอา
เอาเราไปไทยของข่อยคนนี้
ไปของน้าเอื้อง
เนี่ย
เรียนตัวธุรกิจหน้าแล้วหน้าหน่อยงานนี่
เบิ่งสภาพทรงอยู่ของรถไถครับเบิ่งไถจนทรงขาดดากเบิดล่ะ
หน้าหน่อยมีเจ้า เที่ยวนี่4 ไร่บ่งาน
หนาละ18ไร่แล้ว
นะครับแล้วก็
ไม่บ่แม่นได้เป็นสาวแล้วจ้ะ
ล็อกเลยนะครับ แต่มันตั้งอันนั้นใส่ขี้ดินคักเด้บัดนี้
ตอนคุณที่เราว่า
ตั้งยัง บ่ตั้งที่กินตั้งที่ยัง
บ่แล้วเอา ฝาอัดมันออกนี่แล้ว
เอาออกอยู่ทั้งหมด
มันหมุนตาม
มันหมุนตามหัน
โอ้
ขันน็อตล็อกเลยครับพี่น้อง
มันได้เนาะมันเทิงเลยคน
บันไล ต่างออกเอาแต่ละเอียด
อันนี้นี่ของข่อยยังหมุน
นี่ครับหมุนออกเป็นหมุนเข่าหมุนเข่าเป็นหมุนออกตัวนี้ต้องทวนเข็มนาฬิกา
เอางับลงมัน ตัวจะเป็น ฟานไถ ว่านจักเป็นโอ้ยนี่ห้องอยู่เว้ยเห็นว่าก็ได้
ใครอยู่ในห้องไว้ให้ เพราะมันตาม
เมื่อวานมันฟานยังมึง
ใส่งานถุงค่ะ
โอ้ยเขากูเหมือนเลยถอยเอาดู
ที่เขาก็บ่เขานี่แหล้ว
ห้องโมไปก็จะจวดจวดห้อง จริงดู
ต้องมีเปลี่ยนหรือว่าสมบัติ
เปลี่ยนเลยมันเป็นไอ้ เราเป็นอาทิตย์แล้วบ่
ล็อกน็อตแน่นแล้วก็ ใส่ตุ๊กตาเข้าไปขันน็อตล็อกครับให้แน่น ถ้าบ่แน่นแล้วถ้าลูกเกิดรวมมากก็ยาก ไปถอดออกอีกครับ ประสบการณ์ตรง
การกาว่าถึงจะต้องพ่อใส่ซื้อหู
อย่าลืมปิ่นล็อกด้วยพี่น้อง น็อตสีค่ายงานสีเขา ปิดกระโบก ให้แน่น
หนัว เนี่ยนะ
ผุนละย่ำเอาใส่ผุนให้จะค่อยย่ำเขา เอาไว้ใส่บัดนี้เขาก็ว่างหางค่อยๆว่างหางลงบัดนี้
ซุป
สร้างเขาคือเป็นสีสันๆ หิวเขาบ่ บ่ได้ทอนบ่
ในแหวนยังเท่านั้น
ใส่
แหวนตัวนี้ที่นี่แหวนบ่ใส่ โอ้ยเก็บไว้จึงใส่
แน่ตัวใหญ่ใส่ก่อน
ฝรั่งทำเกินอยู่แล้วครับท่าน
ข้างในห้องนะ คันใดบ่ละต้นหวาน
ได้
เปลี่ยน
ไม่ได้มาใส่ละ
ถอด ไม่โดน
ถอดเอาในรถนี่ละ ซะก่อน
โอ้ยมาขันเด้อวัน
มาขันต้อม เอาอย่าเฝ้าขันเอาตัวทางหลังใส่ก่อน
โอ้ยมันแดดมันยังตายอยู่
นี่ต้องยกหางขึ้นน้อยหนึ่ง พอ เตะเข้ามาตี
น้อย
พอแล้วพอแล้ว
นี่
อีกน้อยหนึ่งตี
กลับเด้อ
ไปดึงไปทั้งคุณ
ครับ
อันนี้คือสร้างหอยน็อตซื้อดอก
ได้แต่แหวนที่มีซ้ำ
ใส่ตัวเดียวแหวน
โอ้
ตัวนี้เขาให้ใส่ตัวเดียวเพราะว่ามันบ่รับขี้ดินบันไดทั้งหนาคือทั้งหนานะ
แม่นบ่ มันมั่งดอกก่อนบ่ใส่บ่
บ่มีมาทำนี่ละ ตามศูนย์เขาให้มา
ไปเอาโทรศัพท์ไปนั่ง
บ่ไปโทรนัดผู้สาว
ตัวนี้ว่าหาแต่แน่นปันไดก็ได้เด้อครับพี่น้องเพราะว่า เวลาขันออกเทื่อต่อไปมันจังสิบ่ได้หนัก ขันพอตึงมือพอ อันนี้เป็นผาน EPRO DH225 เป็นรุ่นที่ ใส่กันทั่วไปนะครับสำหรับคูโบต้า
อีโปก็ยังก่อน
อีโปนี่เป็นผานไถ คือหัวหน้ามันอีโปมันนะ
บอนมีอีก ยังอีก
ตัวนั้นมันก็จะเป็น226 G
โมแมนมันไม่หยังนี่แหละอีโปก็หยังนี่แหละสักอย่างมันว่าตัวไหนไถดีกว่ากันมันว่า
อีโปนี่ก็ดีอยู่ แต่ข้อเสียของมันคือจากเบา ถ้าต้องพาตัวนี้ออกเอาไส้ออกแล้วก็เทปูนใส่เลย
บุ้ย
ถ้าพี่น้องอยากได้แบบหนักๆนะ
โอ้ยนักจะเอายันหมาไม่ใช่
<laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องคือถ้าแม่นเฮาคั้น แน่นแล้วก็คือโอเคนะครับ จบ
เดี๋ยวกุญแจเลยนะจับเป็นคน ตัวนี้บ่